สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้ป้าจะมาต้มซุป ป้าหายไปหลาย วันเลยป้าไม่สบายค่ะ เราก็ล้างกระดูกหมูแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวกระดูกให้เปื่อยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ป้าล้างแล้วกระดูกหมู เคี่ยว เรียกว่าวันนี้เอ่อต้มซุปนะคะ ต้มซุปกระดูกหมู จ้ะ ชิมก่อน ก็มีกระดูกหมูนะคะ ป้าเคี่ยวกระดูกหมูมาได้หนึ่งพักแล้ว ตอนนี้เราก็ใส่ พริกไทยค่ะ พริกไทยดำ แล้วแต่ชอบ พริกไทยดำ ใส่ลงไป ใส่ฝาส้มค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อย่าให้เค็มเกินนี่ค่ะ ซอสฝาส้ม รสดี ไฟไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวมันจะน้ำข้น แล้วเรา หอมใหญ่ไม่มี ใช้หอมแดงได้ค่ะ หอมแดง ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ แครอทค่ะ แครอท มันฝรั่ง มะเขือเทศ ต้มให้เปื่อยไปพร้อมกันเลยค่ะ ช้อนฟอง ฟองช้อนตลอดเลยนะคะ ฟองเนี่ยทำให้เหม็นคาวแล้วก็สกปรก เราต้องช้อนออก ค่ะ ก็เคี่ยว ได้ที่แล้วจ้ะ ช่วงนี้เราก็ ใส่ผัก ผักขึ้นช่ายลงไปเลย เคี่ยวต่ออีกนิดนึง ให้มันเปื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาทานเมื่อไหร่ก็อุ่นอีกทีหนึ่ง ค่ะนี่นะคะ ซุป ซุปกระดูกหมูหรือจะใช้ซุปไก่ก็ได้จ้ะ แบบนี้ค่ะ